ครับ สวัสดีครับ อ่า พบกับผมอีกเช่นเคย ประวิชญ์ บุญล้ำนะครับ อ่า วันนี้จะมาบอกโปรโมชั่นดีๆนะครับ ฟังให้จบแล้วจะรู้ว่าโปรโมชั่นนี้ดีมากๆนะครับ อ่ะ วันนี้ก็จะมี ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับ สี่สิบ แรงม้า กับ ห้าสิบ แรงม้านะครับ อ่า วันนี้มาเป็น เป็นคู่นะครับ แพ็คคู่ ซึ่ง ตัวนี้ก็คือเครื่องยนต์ สองพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ มีสเปรย์เจ็ตฉีดหล่อเลี้ยงน้ำมันเครื่องใต้กระบอกสูบนะครับ สำหรับตัว ห้าสิบ แล้วก็ สี่สิบ แรงของเรานะครับ อ่า ในชุดเกียร์นะครับ ก็จะมีราวหล่อเลี้ยงนะครับ อ่า น้ำมันหล่อเลี้ยงเขาเรียก หล่อเลี้ยงราวเกียร์นะครับ ระบบฉีดนะครับ ตัวนี้เข้าถึงทุกชิ้นส่วนนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำความพิเศษ อ่า ในรถ ห้าสิบ แรงกับรถ สี่สิบ แรงม้านะครับ จะเล่าถึงโปรโมชั่นกันนะครับ มีจำนวนจำกัด วันนี้จัดให้ สิบ คัน สิบ คันเท่านั้นนะครับ สิบ คันเท่านั้น อ่า โปรโมชั่นพิเศษของเราก็คือ แถมใบมีดดันดินหน้า แถมผาน อ่า เป็นโปรโมชั่นแถมอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับ สำหรับวันนี้ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ อ่า หรือว่ายอดจองยอดซื้อจะถึง สิบ คันก่อนนะครับ อ่า ในช่วงเหตุการณ์โควิดนะครับ เราก็มาช่วยเหลือกันนะครับ ในเรื่องของ อ่า การแบ่งปันน้ำใจนะครับ สู้ภัยโควิดนะครับ วันนี้ผมประวิชญ์ บุญล้ำนะครับ ขอฝากโปรโมชั่นแถมอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับ อ่า แถมใบมีด แถมผานนะครับ ร่วมแสนบาทนะครับ วันนี้ขอฝากโปรโมชั่นนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง นะครับ เจ็ด แปด สอง เก้า หก แปด ศูนย์ นะครับ วันนี้มาทำคลิปสั้นๆนะครับ เป็นโปรโมชั่นแบ่งปันน้ำใจสู้ภัยโควิดนะครับ กับชัยรุ่งเรืองยนต์ สามสามสาม นะครับ ผู้จำหน่ายแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ ศรีสะเกษ ยโสธร และอำนาจเจริญครับ วันนี้ขอฝากคลิปโปรโมชั่นไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ